ที่รักครับผมกลับมาแล้วนะครับ เอาแม่ สวัสดีครับ พี่ผู้สวัสดีครับ พี่กับแม่มาได้ไงครับ
ไปล้างมือก่อนมากินข้าวกัน
กับข้าวตั้งเยอะเลย แม่กับพี่กินเยอะๆนะครับ
เชน แม่มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
มีอะไรเหรอครับแม่ แม่พูดมาเลย
คือพี่ฟู่อ่ะเขาจะแต่งงาน แล้วเขาก็อยากจะซื้อบ้านหลังหนึ่งแต่เงินเขาน่ะไม่พอ ก็เลยอยากจะมาขอเชนหน่อยอ่ะ
อืมใช่ใช่เองก็รู้ฐานะพี่เป็นยังไง
แม่กับพี่พูดมาขนาดนี้ ผมจะไม่ให้ได้ไงครับ ไหม ช่วยไปกดเงินมาห้าถึงสิบเดี๋ยวเอามาให้พี่ผู้เขา
เงินในบัญชีไม่มีแล้วอะพี่
อะไรนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดเงินในบัญชีของเรามีตั้งห้าแสนไม่ใช่เหรอ แล้วเงินหายไปไหนหมดแล้ววะ
คือพี่ฟู่เขาจะแต่งงาน แล้วฝ่ายหญิงก็ขอเงินค่าสินสอดห้าแสน พี่เขาไม่มีอ่ะ ฉันก็เลยเอาเงินเก็บของเขาให้เขาหมดแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฟู่เขามีเขาก็คืนเองแหละ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเชน ตอนที่เหมยเอาเงินให้พี่อ่ะเหมยไม่ได้บอกให้ยืมเหมยให้พี่เลย
ไหม ไม่ต้องคืนงั้นเหรอ
ใช่ไม่ต้องคืนน้องสาวฉันเป็นคนบอกเอง
เหมย คุณรู้ไหมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ผมต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายกว่าผมจะได้มันมา เงินส่วนที่ผมเก็บไว้ให้ลูกนะ ไว้ลูกเราเข้าเรียนแล้วค่อยออกมาใช้ แล้วคุณเอาให้พี่ชายคุณหมด แล้วครอบครัวเราจะทำยังไง
เฮ้ยเชนพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะน้องสาวพี่อ่ะเขาเป็นเมียเองนะเว้ยทรัพย์สินทั้งหมดของเองก็เป็นของเหมยด้วยแล้วป่ะเขาจะให้ใครก็สิทธิ์ของเขา
ใช่ เขามีสิทธิ์ แต่เขาต้องปรึกษาผมก่อนไหมอะเรื่องนี้ยังไงผมก็ไม่ยอม เรื่องซื้อบ้าน พี่จะซื้อก็เรื่องของพี่ แต่เงินที่เหมยให้พี่ไป พี่ต้องคืนผมให้หมด ส่วนเรื่องซื้อบ้าน พี่มีปัญญาซื้อ พี่ก็ซื้อ พี่ไม่มีปัญญาซื้อ พี่ก็ไปเช่าบ้านอยู่เอง
นี่เชน คุณพูดแบบนี้กับพี่ชายฉันได้ไงอ่ะ
คนอะไรมีแขนมีขา แต่ไม่ไปหางานทำ วันๆไม่ทำอะไรเกาะกินแต่คนในบ้าน เงินนี้ถ้าคุณเอาให้แม่คุณใช้ ผมจะไม่ว่าอะไร เพราะนั่นเป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่ แต่ถ้าคุณเอาให้พี่ชายคุณ ไม่ได้ ยังไงก็ต้องคืนผม
พอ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 ได้แล้วเหมย แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปแต่งงานกับคนที่ครอบครัวมีลูกคนเดียว แล้วเธอฟังฉันไหม แล้วเป็นยังไงล่ะ เห็นไหมไอ้คนที่มันไม่มีพี่มีน้องอ่ะ มันไม่เคยรู้หรอกว่าพี่น้องเขารักกันยังไง เงินแค่นี้มันก็มีปัญหา เหมยจำได้ไหมก่อนที่เหมยอ่ะจะแต่งงานออกไปอยู่บ้านเขาน่ะ พี่ฟูน่ะเขาดีกับเราแค่ไหน
ใช่แม่เงินแค่นี้เอง
เงินแค่นี้เหรอ พี่จำได้ไหม พี่เคยเอาเงินกับผมทั้งหมดไปเท่าไหร่ พี่ไม่มีเงินใช้ พี่ก็มาหาผม ซื้อรถก็มาหาผม ซื้อบ้านก็มาหาผม ผมถามหน่อย ผมติดพี่เหรอ พี่ก็มีมือมีเท้าทำไมไม่ไปหาเองล่ะ
นี่เชน นายจะเกินไปแล้วนะ พี่ชายฉันแค่มาขอตังค์แค่นี้ ทำไมต้องพูดขนาดนี้ด้วย ในสายตาเธออะยังมีฉันอยู่ไหม ยังอยากอยู่กับฉันอยู่ไหม
ในสายตาผม มีคุณหรือไม่มีคุณ คุณน่าจะรู้อยู่แก่ใจ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ในสายตาคุณมีแต่คนในครอบครัวของคุณ บ้านนี้ คุณอยากอยู่คุณก็อยู่ คุณไม่อยากอยู่ ก็แล้วแต่คุณ